บทเรียนสุดท้าย ถ้ามีคนถามว่า คุณเชื่อเรื่องโรงเรียนร้างที่ไม่มีอยู่จริงไหม คำตอบจากผมเมื่อก่อนคือ ไร้สาระ แต่หลังจากค่ำคืนนั้น ผมไม่แน่ใจอีกแล้วว่า โรงเรียนที่ไม่มีชื่อแห่งนั้น มันคืออะไรแน่ ผมชื่อฟิวส์เป็นยูทูบเบอร์แนวล่าท้าผี ผมกับเพื่อนอีกสองคนคือ กันและอาร์ม เราทำช่องแนวสืบหาความหลอนในสถานที่ที่มีข่าวลือเรื่องผี เรื่องเฮี้ยน เรื่องสาปแช่ง โรงเรียนร้างคือหนึ่งในเป้าหมายยอดฮิต เพราะมันให้ feel หลอนแบบเฉพาะตัว ทั้งตึกเรียนเก่า กระดานดำ โต๊ะนักเรียนที่ขึ้นรา ห้องพยาบาล ห้องน้ำที่ประตูผุๆ หรือแม้แต่เสียงกรีดจากห้องดนตรีที่ไม่มีใคร เราค้นเจอข้อมูลจากบอร์ดลับแห่งหนึ่งใน dark web มีโพสต์หนึ่งเขียนไว้สั้นๆว่า อยากเจอของจริง ลองหาโรงเรียนที่ไม่มีชื่อสิ แผนที่แนบมาในโพสต์ เป็นเพียงพิกัดลึกลับกลางป่าลึกทางภาคกลาง ไม่บอกจังหวัด ไม่มีชื่อหมู่บ้าน ไม่มีชื่อโรงเรียน แต่ที่ช็อกกว่านั้นคือ มันไม่ปรากฏบน Google Map เลยแม้แต่นิดเดียว พวกเราก็ยังดื้อไปอยู่ดี พอถึงวันนัด เราออกเดินทางตอนเที่ยงวันเสาร์ อากาศร้อนอบอ้าวจนเหมือนฝนจะตก เราใช้ จี พี เอส ตามพิกัดที่ได้มา ทางมันพาเราลึกเข้าไปในป่าชื้น ถนนเริ่มแคบลง จนกลายเป็นทางดินตัดผ่านดงไผ่และป่ายางเก่าๆ รกครึ้ม ต้นไม้บางต้นดูเหมือนถูกเผา โคนต้นมีรอยขุด รอยเส้นไว้ แปลก ประมาณสี่โมงเย็น เราเห็นอาคารปูนเก่าสองชั้นหลังหนึ่งโผล่ขึ้นมาท่ามกลางป่าทึบ มันดูเหมือนโรงเรียนทั่วไป แต่ไม่มีป้าย ไม่มีชื่อ ไม่มีร่องรอยของคนในรอบสิบปี มันเงียบ เงียบจนหูอื้อ กันพูดเบาๆว่า ทำไมกูรู้สึกเหมือนมันกำลังมองเราอยู่วะ เราจัดกล้อง ติดไฟ หยิบ อี เอ็ม เอฟ detector เครื่องจับคลื่นวิญญาณ กับเครื่องบันทึกเสียงออกมาเหมือนเคย เริ่มไลฟ์ตอนหนึ่งทุ่ม ทันทีที่กล้องเริ่มถ่าย อี เอ็ม เอฟ ก็ดังติดๆโดยไม่มีสาเหตุ อุณหภูมิรอบตัวเหมือนลดลงทันที พวกเราพยายามเดินเข้าตึกเรียนด้วยความระวัง กลิ่นอับเหม็นเน่าจากภายในตึกพุ่งเข้าจมูกทันทีที่เปิดประตู ราวกับมีอะไรเน่าตายอยู่ข้างใน เราก้าวเข้าไปในห้องเรียน ห้องแรกโต๊ะเก่าวางระเกะระกะ บนกระดานดำมีรอยชอล์กเขียนว่า อย่าเรียน อย่าจำ อย่ากลับบ้าน ทั้งที่เราแน่ใจว่าไม่มีใครอยู่ก่อนหน้าเราแน่ๆ ตอนแรกเราคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องแต่ง อาจเป็นพวกยูทูบเบอร์คนก่อนมาทำไว้หลอกๆ แต่ตอนที่อาร์มหันไปมองหน้าต่าง เขาพูดเสียงสั่นว่า มีคนยืนอยู่ตรงสนามเด็กเล่น เราวิ่งออกไปดู ไม่มีอะไร แต่ไฟที่ติดไว้นอกตึก ดับไปดื้อๆ เรากลับเข้ามาในอาคารต่อ ตอนนั้นเองกล้องของกันที่ถ่ายอยู่เริ่มกระตุก ภาพแตก เสียงเริ่มมีคลื่นซ่า ก่อนจะชัดอีกครั้ง แต่สิ่งที่เห็นคือภาพเด็กนักเรียนใส่ชุดนักเรียนสีซีดๆยืนเต็มห้องเรียน โดยที่เราไม่เห็นด้วยตาเปล่า ฟิลมึงดูที่หน้ากล้องดิ ผมหันไป กล้องของผมก็ดันจับภาพเดียวกัน เด็กหลายสิบคนยืนหันหน้าเข้ากระดาน โดยไม่ขยับเลย พวกเราเริ่มหวาดกลัว แต่ยังฝืนอยู่ต่อ เพราะไลฟ์ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ห้องต่อไปคือห้องพยาบาล ภายในมีเตียงขึ้นสนิม ผ้าปูสีเหลืองนวล กลิ่นฉี่เก่าปนติ่นยา กล้องของกันส่องไปที่ตู้ยา แล้วเราทุกคนได้ยินเสียง เสียงขูดเล็บกับพื้น เบาๆ แต่ยาวและต่อเนื่อง เหมือนมีอะไรบางอย่างคลานอยู่ใต้เตียง อามย่อตัวลงไปดูใต้เตียงและพูดว่า เฮ้ย กูว่าเราควร ตึ้ง เตียงสั่นแรงจนล้ม ทั้งที่ไม่มีลม ไม่มีแรง ไฟดับทั้งตึก แล้วเสียงเด็กหัวเราะเบาๆ ก็ดังขึ้นจากทางเดิน หลายเสียง เสียงเหมือนเล่นกับหนูหน่อยสิ ดังซ้ำๆ เหมือนมาจากทุกห้อง ผมตะโกนเรียกเพื่อนให้วิ่งกลับรถ แต่ทางออกหายไปแล้ว ตรงประตูที่เคยเปิดตอนเข้ามา ตอนนี้กลายเป็นผนังปูนเรียบนะประตูไม่มีทางออกเลย เราวิ่งขึ้นชั้นสองด้วยความบ้าคลั่ง ประตูห้องน้ำเปิดแง้ม เราได้ยินเสียงน้ำหยด หยดลงพื้นเป็นจังหวะ การเปิดประตูห้องน้ำช้าๆ แล้วก็มีเงาคนโผล่จากกระจกวิ่งออกมาชนกันจนล้ม ทุกอย่างตัดไป กล้องดับ เสียงหาย ทุกอย่างเงียบสนิท พวกเราตื่นขึ้นในเวลาเช้า ตรงสนามเด็กเล่น เดิม เราเห็นเป็นที่เดิมที่เราเห็นมาตั้งแต่แรก แต่ว่าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอาคาร ไม่มีโรงเรียน มีแต่ป่า กล้องทุกตัวหาย อี เอ็ม เอฟ หยุดทำงาน จี พี เอส พิกัดกลายเป็นพื้นที่เปล่า เราออกจากป่ามาได้ แต่กันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาไม่พูดอะไรอีกเลย ไม่กิน ไม่หลับ นั่งขีดเขียนเขียนเขียน ตัวอักษรบนกระดาษว่า อย่าเรียน อย่าจำ อย่ากลับบ้าน ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าโรงเรียนร้างที่ไม่มีอยู่จริง หรือว่ามันแค่ไม่ต้องการให้ใครจำมันได้ แต่ทุกคืนผมได้ยินเสียงเด็กหัวเราะในหู เหมือนเสียงที่เคยได้ยินในคืนนั้น แล้วกลิ่นฉี่ผสมยาก็ลอยมา ทั้งที่ผมนอนอยู่ที่บ้าน แต่ผมไม่เคยกลับจากโรงเรียนนั้นมาจริงๆ หลังจากเหตุการณ์นั้น การกลายเป็นคนเงียบสนิท อามหายตัว ส่วนผมยังฝันถึงโรงเรียนที่ไม่มีชื่อทุกคืน แต่ฝันคืนหนึ่งต่างออกไป ผมยืนอยู่หน้าห้องเรียนที่เราไม่เคยเปิดเข้าไป มีเสียงกระซิบจากข้างในว่า เงายังไม่จบหลักสูตร รุ่งเช้าผมตื่นขึ้นพร้อมรอยชอล์กสีขาวบนฝ่ามือ ทั้งที่ไม่ได้ไปไหนเลย วันนั้นเองผมเริ่มเห็นเงาของตัวเองเดินสวนกับผมในกระจก ยิ้มและพูดว่า กลับไปเรียนต่อเถิด จากนั้นผมไม่หลับอีก ทุกครั้งที่หลับ ผมกลับไปอยู่ในโรงเรียน ทุกห้องเรียนคือฝันร้าย ทุกเสียงหัวเราะคือบทเรียนใหม่ที่ผมจำไม่ได้ ว่าลืมหรือไม่เคยรู้ สุดท้ายผมเผลอหลับตอนฟ้าสาง แล้วไม่เคยตื่นอีกเลย แต่ตอนนี้มีคนใหม่ย้ายเข้ามาอยู่บ้านผม เขาใช้ชื่อเดียวกับผม หน้าตาเหมือนผมเป๊ะ และเขากำลังจะเริ่มไลฟ์แรกของช่อง YouTube ของผม ในสถานที่เดิม โรงเรียนที่ไม่มีชื่อ ที่ไม่มีใครจบได้ แม้แต่เงาเองก็ตาม